เขียนเป็นภาษาอังกฤษคำว่า snow
โอเคครับตอนนี้มาอยู่กับการพากนะเป็นการพากครั้งแรกที่ก๊อปปี้จากคลิปคนอื่นเฮ้ย
ก็กลัวคนไม่รู้ว่ามันคือหิมะ พร้อมกับฝากรอยเท้าไว้ทั้งหมดเจ็ดรอย
สโนวี่เฮ้ย ดูล้อนั่นสิมันเขา
เฮ้ย นี่มัน
ทำอะไร ผมไม่รู้นะ
พี่ครับขอโค้กสองแดงสองครับ
ผมไม่รู้ว่าเขากำลังจะลงทำอะไร
ปุ๋ยไม่ได้ขายไอติมหลอด
โอเค อุ๊ฉันจะตายแล้ว ผู้ชายคนนี้เขาทำอะไร
จะดำน้ำตามทำไมวะเนี่ย
อากาศเป็นวงน้ำโอ้ย
วาดรูปการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันบนกระดาษหลายๆแผ่น
ดูสิท่านผู้ชม เขาทำได้ไงอะเก่งมากเลย
เปลี่ยนแผ่นกระดาษด้วยความเร็วก็จะเห็นเหมือนกับว่ามันเคลื่อนไหวอยู่นั่นไง
ว้าวเขาเก่งมากเอ้ย
ทากาวลงไปติด
เออ ดูสิครับดูสิ่งนี้สิ
แล้วก็เช็ดส่วนที่เกินออก
เฮ้ย
เนียนกริบ
มันหายไปได้ไง
ไร้รอยต่อทอเต็มตีน
จะลองไปทำดูนะ
อุ้ย
อุ้ย
เอาซะลืมไปเลยว่าเคยมีถังแก๊ส
มันเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ อะไรกันวะ
ดีนั่นแหละ
โหร้ายเกินไป
พัดไปเลยยิ่งคนที่มาเป็นคู่นะพัดให้มันแยกจากกันไปิเลย
ร้ายเก น
พี่ยุคนอยู่ไหน
ร้ายเกิน โอ้
ออกไปแล้วค่ะ
โอ้ เช
เช้าขนาดนี้เนี่ยนะ
ด กดไลค์ให้เลย อะไรแล้ววะ
วันนี้ก็เป็นวันหยุด
เฮ้ย
พี่ยุคนไปไหนของเขา
อาเชียบ อาเชียบอาเชียบอาเชียบ โอ้โห ยังเจียม บ้าบอ
ข้าวต้มฝีมือตะวันอร่อยที่สุดในโลกไหมคะ
บ้าบอ อะไรเนี่ย โอ้โห
ข้าวต้มกุ้ย
ว้าว
ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ
ไม่เหมือนค่ะ
โอ้โห โอ้
พี่รู้
โอ้ my god โอ้
พี่เรียนมา
อะไรครับเนี่ย เขาทำได้ไง
เดี๋ยวทานเสร็จแล้วตะวันไปกับพี่นะคะ
ผมถึงกับตาลายเลย
ไปไหนคะ
ผมนี่ตาลายมากเลยนะ โอ้ย ตาลาย โฆษณาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอเคมาแล้ว เอ้ย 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 หอยอะ ยังโหดเอ้ย
คุณเล่นตามสบายนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวพี่ไปรอข้างนอก
ขอบคุณค่ะ
สมัยนี้เขาทำกันอย่างนี้เลยเหรอ แมวนะ
ไม่ต้องพูด
จริงดิ
ยังไงเดือนก็ไม่กลับบ้าน
อือหือ ของไฮเทคมาก
เดือน
ตัดได้ฉิวมากนะพี่โอ้
ยิ่งเดือนไม่กลับบ้านเนี่ย คุณแม่ยิ่งเป็นห่วงนะ
เซียมอน ใครดูตอนกลางคืนก็ขอโทษด้วยนะ
คุณแม่ไม่มีทางรู้หรอกว่าเดือนไม่กลับ
ก็
คุณแม่ทำครีโมครั้งสุดท้ายแล้ว
มันมันน่ากินอะ
คงจะได้กลับบ้านเร็วๆนี้
โรตี
ถ้าเดือนยังไม่กลับอีก
ใช่ป่าวะ
คราวนี้คุณแม่รู้แน่
โรตีป่ะ โรตีป่ะ น่าจะไม่ใช่นะแผ่นใหญ่เกิน
จะเอาเรื่องความเจ็บป่วยของคุณแม่
โอ้ยอะไรอะ
มากดดัน
สลาม
บ้านเนี้ย
ผมไม่รู้นะ
เป็นบ้านที่เดือนรักมาก
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ยังไงเดือนก็ไม่กลับ
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
มันไม่ใช่บ้านของเรานะเดือน
เฮ้ยเฮ้ย
แต่พี่ยุคนอนุญาตให้เดือนอยู่
กล้องนึกกับสัน อันนี้มันอันตรายนะครับเนี่ย
ทำไม กลัวพี่ยุคนหลงรักเดือนเหรอ
ไฟที่เอาไว้เล่นแต่เอาไว้ในใจเธอจะได้ไหมโอ้โคตรจับ
ทำไมเดือนมองพี่ในแง่ร้ายแบบนั้น มองในแง่ร้าย
โอ้ไฟ
หรือว่ามองตามความ จริง
What the hell
พี่ตะวันกลับไปได้ละ
ซี จี เหรอเนี่ย
อย่าเสียเวลาเลย
ซี จี ป่ะ น่าจะซีจีนะ
ยังไงเดือนก็ไม่กลับ
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ ซี จี ลอยอากาศ จุ่มลงยังไงก็ไม่ลง ครับ ครับ แค่นี้แหละครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วนะ บ๊ายบาย จับจับ